สวัสดียามค่ำยามคืนค่ะพี่น้องค่ะมากับความเหน็บความหนาวคักๆแน่ๆพี่น้อง เบิ่งหิมะเบิ่งหิมะพุ่นน่ะพี่น้องลงมาแล้วลงมาแล้วหนาวคักๆหนาวคักๆเย็นคักๆพี่น้องลงมาแล้วหนาวหนาวหนาวพุ่นน่ะปล่อยปล่อยปล่อยเป็นคือฝนตกลิ้นพี่น้องวะเออเบิ่งรองเท้าก็ต้องย่างต้องระมัดระวังเด้อพี่น้องค่ะโอ้ยรองเท้าคือเป็นพื้นคือสิเป็นตาสิมื่นแท้สิได้ไปเบิ่งรองเท้าใหม่อยู่พี่น้องค่ะพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องย่างต้องระมัดระวังพุ่นน่ะแม่นบ่ปลิวลงโอ้ยพี่น้องย่างเป็นคือสิล่มนี่แหละพุ่นน่ะต้องย่างระมัดระวังปานสาวนางงามอยู่แคทวอล์กพุ่นแล้วพี่น้องค่ะเบิ่งดูอุ้ยอุ้ยหนาวคักหนาวแน่พี่น้องขาเบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลดสิหนาวส่ำใดพี่น้องขาเอ้ยอย่าว่ากันเถาะเนาะเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะเอามาชมนำกันว่าสิหนาวส่ำใดเมื่อคืนนี่อันลบสิบเมื่อเช้านี่ลบแปดค่ะพี่น้องเออเออนั่นรถเบอร์หนึ่งมาพอดีพี่น้องค่ะไปไปไปนำกันค่ะมารถมาพอดีพ่อใหญ่ว่าผลหิมะเห็นบ่หิมะตกขึ้นรถแล้วค่ะพี่น้องคะ <laughs> เท้าสองเท้าบังเล่าเห็นกัน <laughs> ไม่เห็นงานเลิกงานจะกลับบ้านแล้ว <laughs> เอออืมหนาวพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งถุงมือกะเดบอละวิสาเนี่ยพุ่นน่ะถุงมือที่ใส่พี่น้องคะยายเพิ่นต้องใส่จังซี่เนี่ยอันนี้ใส่แล้วก็มีถุงมือใหญ่อีกต่างหากเด้อค่ะคันบ่ใส่ถุงมือนี่นำกะอันเวลาเล่นโทรศัพท์เนาะพี่น้อง <laughs> เพราะเล่นต้องเล่นโทรศัพท์บ่เล่นบ่ได้นั่งรถก็ต้องเล่นโทรศัพท์พี่น้องคะนี่แหละเพิ่นว่าสังคมก้มหน้าพี่น้องคะ <laughs> สังคมก้มหน้าอย่าว่าแต่เด็กน้อยเถาะผู้ใหญ่ก็ติดโทรศัพท์คือกันอือพี่น้องในเมืองเอ้านี่พี่น้องผู้บ่าวสองผู้บ่าวเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดทางรถไฟค่ะพี่น้องนั่นหิมะเริ่มตกมาแล้วเขาเจ้าก็ต้องซ่อมเบิ่งตอนรถมาประสานกันค่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ โอ้ คนยะตากันนี่ตาถอยะตา <laughs> นะคะพี่น้องคะอืม นี่ล่ะคันช่วงหิมะตกพี่น้องเอ้ยบางมื้อรถ อั่น ไฟเพิ่นก็บ่แล่นรถสปอร์วางก็บ่แล่นเด้พี่น้อง เออ มันยากลำบากบางครั้ง <laughs> บางครั้งซุมเมียฝรั่งคุยกันเนาะ อั่น <laughs> หิมะหลายหลายไปยากมายากจั่งซี้คุยกัน โอ้ ตายสมน้ำหน้าว่าซั้น <laughs> สมน้ำหน้าอยากเป็นเมียฝรั่งหลายว่าติ <laughs> ว่ามันสิสนุกสุขสำบายติ โอ๊ย อย่าว่าเถาะ แต่ผู้เพิ่นบ่ได้เพิ่นก็อยากมาคือกันล่ะซั้นดอก <laughs> แม่นบ่พี่น้องว่า มันก็ทุกคนมันบ่เห็นเพิ่นว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเนาะ เรามาแล้วก็แม่นอยู่ เราก็อยากกลับไปอยู่บ้านเรา คันมาเราก็ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน อย่างน้อยน้อยเราก็เฮ็ดงาน เออ คิดเป็นบ้านเราก็พอได้สู่ลูกสู่หลานกิน คันบ่มาตรงนี้ก็จักสิได้ไสเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่ารุ่นนี้แล้วบ่มีผู้จ้างเฮ็ดงานเด้อ ไปเอาลูกเอาหลานสิไปกินนำไผล่ะบัด แต่ลูกเฮ็ดก็บ่กุ้มปากเขาอยู่ <laughs> แต่จ่ายงวดรถก็สิบ่พอผู้ลางคน <laughs> บ่ผู้ลางคนนั่นล่ะ <laughs> แม่นบ่คะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องมาฝากตอนพี่ตอนน้องเนาะค่ะเนาะ เออ นี่ล่ะมื้อ มื้อหิมะลงแรงของสวีเดนค่ะพี่น้อง เออ โอเคเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะได้มาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวมันตกหลายๆสิถ่ายให้เบิ่งดอกเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ชมคลิปหน้าต่อไปค่ะ